เอาละทุกคนมาต่อกันกับ map นี้นะครับ จำชื่อ map ไม่ได้ละ Anime Dungeon แหละประมาณนี้ เอ่อ รู้สึกว่าเขาจะให้พี่โอ ไปที่ normal ซะด้วย อ่ะ normal ก็ normal สิจ๊ะ ไม่ว่ากันอยู่แล้ว ลองลุยกันดูซะหน่อยแล้วกัน เป็นยังไงบ้าง เรามีคู่หูคือทันจิโร่มา ตรงนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเกาะแรกเกาะลอย แต่ว่ามันไม่เหมือนโดนตรงนี้พี่โอมีระเบิดไงครับนี่แล้วก็แจกต่อด้วย Gatling gun นี่บวกเข้าให้บวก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 นี่โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ ต่อด้วยระเบิดลูกหนึ่งบึ้มให้โยนหาใครวะเนี่ย ไม่ได้เรื่องทันจิโร่สอยตูดมาหน่อย ดีมากทันจิโร่ ระเบิดอีกทีนึงบึ้มนี่แน่สอยตูดมันซะ ปึ๊บนี่แน่ dash มาเฮ้ยวิ่งเร็วปุ๊บ เฮ้ยมีอะไรหล่นมีอะไรหล่นเดี๋ยวก่อนขอเก็บ นี่ beginner deckless นี่โยนให้พุ่มไม้ระเบิดตุ้มตั้ม ระเบิดภูเขาเผากระท่อมมานี่โอ้โหไม่ได้เลยปุ๊บแดชมา โยนเข้าไป บึ้มก็ให้โดนไปร้อยยี่ อ่า อ่า อะไรกันวะเนี่ย ทันจิโร่สู้หน่อยสู้หน่อยอ่าเฮ้ยยิงอะไรเนี่ย โอ้ย นี่แน่ยิง double โคตรโหดปุ๊บ จ้องจะเล่นคุณนี่แน่เฮ้ยมันมีท่าอะไรด้วยเนี่ยเมื่อกี้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำไมหินมันกระจุยกระจายกันนะ ยิงหัวมัน ยิงหัวนินจา headshot ลบร้อยยี่ ลบไปยี่สิบ ดับดิ้นไปละนี่ยังไม่ดับดิ้นโอ้โหได้เหรียญมา แล้วไงต่อจ้าตัวเอง เฮ้ยอ๋ออีกตัวหนึ่ง ทันจิโร่เล่นมันซะ โยนไปบึ้มก็ให้ อ่า นี่แน่จ้องจะเล่นคุณ ล่วงมาอีกกลุ่มหนึ่งขอบพระคุณขอบพระทัยขอบใจเหลือเกินปุ๊บน่าเฮ้ยติดหิน อ่า จะพวกนินจาทั้งหลาย เดี๋ยวก่อน อยู่กันเป็นกลุ่มเงี้ยแหละดีแล้วปุ๊บจะโยนให้ไงล่ะตัวเองแบบนี้ทันจิโร่สอยมันไป ทันจิโร่สอยมันซะ ฟึบนี่แน่ โยนไปทีนึงโอ้โหโคตรโหด ฟึบนี่แน่เฮ้ยโอ้ยิง counter counter combo แต่แต่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมันต้องหนีไปด้วยละทุกคน โยนให้สามตัว สามตัวตรง โอ้โหแย่ละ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 ปุ๊บ Gatling gun ยิงสักตัวล่วงไปเถอะปุ๊บมาแล้วครับ อ้าวโยนระเบิดให้กินอ่าเรียบร้อย โอ้โหมันเหลือสี่ตัวเหรอ โหเหนื่อยนะเนี่ย ผมแย่ครับผมแย่ โอ้ยมันไร้กาดอะหรือเราต้องไปฟาร์มให้เลเวลมันมากกว่านี้ว่ะ โยนอีกทีนึงปุ๊บไปแล้วครับอ่าโดนหาใครก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเก็บเหรียญก่อนด้วยความงกงกหลาย ให้ทันจิโร่ตุยตูดไปดีกว่า อุ้ย นี่เนี่ยยิงโอ้โหนินจาใส่เกาะหรือไงเนี่ย ทำไมโคตรถึกเลยอะ มา บึ้มก็ให้อีกทีหนึ่งโห ปึ๊บแทบไม่ลดเลยอะตัวเองก็ นี่ยิงแบบ Gatling gun อ่าละสู่ขิดไปหนึ่ง เวลายิง Gatling gun มันเคลื่อนที่ไม่ค่อยได้นะครับโอเคไม่ไม่ตายอีก อ๋อเรียบร้อยปีกขึ้นเลยครับคราวนี้ เกาะที่สอง เอาตรงๆนะ คิดว่าไม่น่าจะรอดถึงหัวหน้าด้วย ของขวัญฟรีคืออะไร ไม่รู้ละไม่เอาเดี๋ยวก่อนเลเวลสิบเอ็ดแล้วเพิ่ม Attack รัวๆเลยครับตอนนี้ โอเคไป รู้สึกว่า Attack เราอ่อนมาก ยิง tier ยี่สิบพ่อคุณ นี่มันต้องยิงกันอย่างนี้ โอ้ยไอ้เจ้านี่ลืมไปเลยว่ามันมี ลืมไปเลยว่าเคยมีปีกนี่แน่ อ่า มองเทงมาหนึ่งตัวฟึบเล่นเทียตัวล่อเทียตัว บึ้มก็ให้ลอยฟ้าไปทัดตัวเอง มา เอาทีละตัวนี่แหละสองลุมหนึ่งอย่าว่ากันทันจิโร่ลุยมันลูกพ่อ เอาละครับรู้ตัวแล้วใช่ไหมตัวเองนี่รู้ตัวก็เอา Gatling gun กินไป ยิงให้มึน อ๋อระเบิดไปซะลอยฟ้า ลอยฟ้าบาบอที่สุด ยิงไปยิงให้ดีเนี่ย ยิงไล่ยิงไล่ยิงสู่ขิดติดเทอร์โบ ไอตัวบนนะเดี๋ยวก่อน โยนไปก่อน อ๋อยิง Gatling gun โคตรโหด โอ้ยเลือดลดไปแค่ไม่ถึงครึ่งอะ ไอตัวบนนี่มันร้าย ไประเบิดไปนู่น ยิงโอ้ยิงจ่ออย่างงี้ ตายไหมครับ สู่ขิดยัง สู่ขิดไปละไอตัวบนเนี่ยไอตัวเนี่ยแหละ อ่ะ เอาไปตัวเองนี่ไงล่วงเลยครับ ไม่ยิงไป อาจารย์ใช่ไหมเป็นอาจารย์ใช่ไหม มา มา อาจารย์ก็ยิงให้ร่วงซะเฮ้ยมาอีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้โหบอม บาบอ เล่นเทียตัวไม่ได้ด้วยทันจิโร่เราต้องจ้องจะเล่นคุณด้วย ปึ๊บโยนอีกทีนึงไงล่ะบึ้มก็ให้ โหมันมาเป็นหมู่คณะเลยอะทำไงดีวะเนี่ย เล่นไม่ได้อย่างงี้แดชมาอย่างงี้ เฮ้ยโอ้ มีเวลาด้วยเหรอ ไม่เหมาะกับการมาเล่นคนเดียวจริงๆ โอ้ fail ครับ time is out หมดเวลาซะงั้นยังแกร่งไม่พอ บ้าที่สุด อ่ะไม่เป็นไร ถือว่าเรายังแกร่งไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้อง เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเลเวลหนึ่ง equip bed ก็ได้แค่นี้แหละตัวเองก็ เออมีอันนี้อันนี้อันนี้ ก็แค่นี้ necklace attack สิบสี่อ๋อ โอเคมันมี attack สิบสี่ attack เจ็ด มันต่างไปใช่ไหมอ่ะโอเคเข้าใจได้ อ่ะ ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ารอบหน้าฟ้าใหม่อุ้ยมีมีดาบเลเซอร์ด้วยโคตรเท่เลยอ่ะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe ให้พี่โอด้วยนะครับตอนนี้พี่โอยัง เหมือนกับเพิ่งเริ่มเล่นนะ แบบนี้เพิ่งเริ่มเล่นเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งขัดใจกันแล้วกัน เดี๋ยวจะเก่งให้ดูเอาล่ะไปดีกว่าทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ